สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สวรรณลีก็สิมาถ่าย ตอนนี้ก็กำลังหาหากะเกียมเนาะเฮ็ดพาขวัญสิจัดงานผูกแขนสู่ขวัญน้องสาวในมื้ออื่นนี่ก็คือเอื้อยน้องป้าลุงเพิ่นน่ะมาจัดมาแจงให้แล้วก็ถือว่าสวยงาม ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้แต่งยังบ่แล้วนี่ก็คือเครื่องสมบัติสมมาเนาะปู่ย่าป้าลุงเครื่องสมมาทางนี้ก็เป็นพายแพ็คผลไม้ อันนี้ก็คือน้องอันมิล่า
มันอยู่ใส่แต่แนวแต่
มิล่าคนสวย
กระต่อสีเขียว
สาวสวยหลานสาวของอันสวรรณลีอย่าพาข่อยเฮ็ด สวยมากๆ อันนี้ก็คือหลานไผ่ ด้านนั้นก็คือบอนนั่นโต๊ะหับแขกเนาะเพิ่นเพิ่นมาเอื้อยน้องของแม่นี่ก็คือฮีตของประเพณีของอันชาวลาวเฮาแล้วก็เพิ่นก็ได้จัดแจง มีหลายแผนกหลายแขนงการก็สิได้สาววันก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้ามานี่ก็หมอสิได้ไปแล้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องอ่าอันนี้ก็คือคันคอแล้วเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็คือคันคอโอ้ยงามหลายงามหลายพอพี่น้องโต๊ะเพิ่นแต่งไว้มันนี่ก็คือสถานที่เฮือนซานนี่ก็คือเจ้าสาวรูปเจ้าสาวสวยงามมากมากแม่ครัว แม่ครัวใจดียิ้มให้หน่อยสิ
ทางหน้าไข่ได้หันทางนั้นน่ะ
ด้านนี้ก็คือจัดแจงอาหารการกิน หลายแผนกหลายแขนงพี่น้อง อันนี้เฮ็ดการ์ตูนบะไว้ย่ำ
เห็ดขาว
เฮ็ดขาวทะเลเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว ระวังในเด้ออย่านเมินเด้อแผนกนี่ก็อีกทางนี้ก็อีกแผนกหนึ่งอีกแม่ครัวใจดี
มาพี่ชอบไป ปลาเริ่มสิบดีแล้วเริ่มสิตีแล้วเริ่มสิตีคนแล้ว
ฮะ แม่ครัวเริ่มสิบ่ดีแล้วเพิ่นว่า
เริ่มสิบตีแล้วแม่ควายอยากกินเป๊ปซี่เย็นๆแล้ว
แน่เอาอันเป๊ปซี่เย็นๆไม่เย็นให้แม่ครัวแน่เด้อสูเสร็จเป็นตุ้นไก่ฮะนะ
ไหลไปหาไซไปน้ำเบิ่งเลยเด้อไหลกับเบิ่งตุ้นไก่อยู่พูนไปถ่ายได้ไหมตุ้นไก่
ได้อยู่
เอาเข้าในแล้วจ้า
อยู่ใส่
ในเฮือน
เป็นวี่
ในเฮือนไปไล่ทำไม
นี่ก็คือหนึ่งเขา
เป็นวี่ละติบ่
มาไล่ต้มป่า
ตัวนี้ก็ทอดปลาโยกอะไรไปเบิดเลยเนาะให้พี่น้องปองไปเห็นนำเบิดคู่อันคู่แนวพี่น้องเอ้ย
ตุนปลาก็อยู่ตุนไก่ก็อยู่ตรงพูน
อันนี้ก็ต้มปลาสิเฮ็ดนั่นน้ำข้าวปุ้น
น้ำขนมจีนบ่
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำขนมจีนปลาก็ประมาณอยู่สี่สิบโลน้ำสองหม้อหม้อละสามโล
หม้อละสามโลหม้อละร้อยลิตร
ปลานี่
ไก่ปลาไก่ไร้ค่ะ
สิได้เลยไก่ตุ๋นเฮานะเฮ้ยเฮ้ยเสียไก่อาหารก็ได้มีอยู่อันสี่เยืองห้าเยืองเอาตัวนี้ก็คือไก่ตุ๋นเฮ็ดห้ากันแล้วพี่น้องห้ากันแล้วไก่ตุ๋นก็มีอยู่ห้าสิบโตจัดแจงไว้มื้ออื่นก็เอาลงโต๊ะลงเต็นตัวนี้คือน้ำจิ้มเฮ้ยน้ำจิ้มกับไก่ตุ๋นน่ะหรอบ่ทองบ่ทองทองน้ำจิ้มกับไก่ตุ๋นน่ะ
น้ำย่ำที่บอก
เออตัวนี้เฮ็ดยำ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 เฮ็ด <laughs> โอ้ยโคศกก็ยังบ่จัก หัวกะรสผักหอมผักอันนี้กะเกียมเตรียมใส่พี่น้อง นี่ก็คือน้ำคือน้ำดื่มโพมกล่องใส่ข้าวใส่น้ำการจัดงานนี่ก็ถือว่าพี่น้องปองปายเพิ่นก็ได้มาจัดมาแจงมาแต่งมาแปลงให้พ่อแม่พี่น้องเครื่องสมมาเพิ่นก็สิบกว่าชุดอันนี้ก็คือสมมาปู่ย่าป้าลุง
มาเจ้ามาทำลังเฮ็ดเวียกสามคนเลยเพื่อนครอบครัวเดียวเฮ็ดสามคนครอบครัวเดียวเฮ็ดสามคนเลยโอ้ยคือเด้แม่
มิล่ามิล่าน้องมิล่ายิ้มมาให้แน่น้องมิล่าแม่นแล้วนะและเลิฟนะน้องมิล่าบ่จักฮอดว่าเลิฟเฮ็ดแนวใด
อย่าออกกล้องจ้าจ้า
งามเด้สีสันก็เห็นมางามคักงามแน่สวยงามมากๆพี่น้องสวยงามมากๆเด้องามหลายมาหนนี้สวรรณลีก็สิได้จบคลิปลงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องขอขอบมกขอบใจเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้สวรรณลีในเด้อมาหนนี้ก็สิได้จบคลิปลงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวรรณลีด้วยเด้อบ๊ายบาย